สวัสดีเพื่อนๆ มาแล้วจ้ะ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ตกนะคะ ลงเม็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ เสียงฟ้าก็มาค่ะ เสียงฝนก็มานะคะ ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ นี่ช่องว่างมีแค่นี้เอง เห็นไหมคะ นี่นะคะ ช่องว่างนะคะ ดูค่ะ ดูนะ จะขึ้นไลฟ์ได้ยังไงเนี่ย เห็นไหม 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 โอ้โห ลม ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงลมนะคะ เมื่อกี้แรงกว่านี้นะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ มืดฟ้ามัวดินมาเลย เพิ่มเสียงมาด้วยนะคะเพื่อนๆ มีลมกำลังมานะคะ เสียงมาไปแล้วนะคะ ให้ดูนะคะ ก่อนที่จะตกหนักนะคะ เมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เสียง ทั้งฟ้าทั้งลมนะ เมื่อกี้นี้นะ พอแม่เข้าเปิดกล้องนี่แหละ เงียบเลย มันก็งงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ประจำมากเลย พอแม่เปิดกล้องทีไรนะ เงียบหมดเลยนะ งงค่ะ เมื่อกี้นี่ โอ้โห ตรงประตูนี่ปิดไม่ทันเลยค่ะ นี่ก็เบานะคะ เบานะคะ เดี๋ยวพอแหม่มลงนะ เดี๋ยวพอแหม่มไอ้นี่นะ พอแหม่มเอากล้องลงแค่นั้นแหละ โอ้โห เทมาแน่นอนแหม่มว่านะ เห็นไหมลมมา ลมมาเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวแหม่มจะขึ้นอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ จะขึ้นอีกทีนะ เพราะแหม่มขึ้นกล้องทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย อยากถ่ายตอนนั้นเลยอ่ะ ตอนแบบวู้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 ทั้งลมทั้งเสียงเลยอ่ะ อันนี้เงียบสงบแล้วนะ เดี๋ยวแหม่มจะขึ้นใหม่อีกทีนะจ๊ะ ถ่ายให้ดูใหม่เนาะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ดูนะลมนะ เสียงลมนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เห็นไหม มืดหมดแล้วค่ะ ดูนะคะลมนะคะ เมื่อกี้แรงกว่านี้มากมายเลย โอเคเนาะ แค่นี้นะจ๊ะ